รายการธรรมรสธรรมรัตน์เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เชิญมาฟังธรรม ให้ช่ำชื่นใจมาสิเร็วไวหัวใจจะได้สุขล้ำ เชิญเธอเชิญมาหาธรรมะสมบัติ ธรรมรสธรรมรัตน์บุญเพิ่มพิพัฒน์สัจธรรม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการธรรมรสธรรมรัตน์นำท่านผู้ชมมาที่วัดสุทัศน์เทพวรารามกรุงเทพมหานครค่ะเพื่อรับชมการเทศนาธรรมจากท่านเจ้าคุณพระเทพปฏิภาณวาทีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวรารามในตอนทำบุญตามคำสั่งแม่นำเสนอไปตอนแรกนะคะขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ขอความเจริญในพระสัทธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มีเรื่องที่จะปรารภต่อท่านทั้งหลาย เรื่องการสร้างอุโบสถมีอานิสงส์อย่างไร แต่ความจริงแล้ว เออมันต้องถามว่าโบสถ์หรือพระอุโบสถคืออะไรเสียก่อน ก็จะให้ความหมายที่โบราณท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า เออ โบสถ์เป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้า ศาลาเป็นที่อยู่ของพระธรรม กุฎีหรือกุฏเป็นที่อยู่ของพระสงฆ์ แต่บางวัดก็มีทั้ง วิหารอุโบสถศาลาการประเรียน แล้วก็ กุฏิสงฆ์เขาเรียกหมู่กุฏิสงฆ์ อันนั้นก็หมายความสองประการก็คือ พระพุทธรูปองค์ใด ที่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งคนจะกราบไหว้เป็นประจำ พระพุทธรูปองค์นั้น มักจะสร้างวิหาร หรือวัดหลวงเขาเรียกพระวิหารถ้าใหญ่มากๆกับพระวิหารหลวง อย่างเช่นวัดสุทัศน์ เป็นพระวิหารที่ขนาดมหึมา ก็เลยเรียกชื่อว่าพระวิหารหลวงวัดสุทัศน์ ไม่ใช่เกี่ยวกับพระอารามหลวง เพราะเป็นขนาดมหึมา ขนาดใหญ่ ท่านก็ดูพระพุทธรูปที่วัดสุทัศน์กันแล้วกัน ถ้าอย่างนี้คนมากราบมาไหว้ ถ้า พุทธรูป คือพระศรีสักยมุนีนี้ เป็นพระประจำพระอุโบสถมันก็จะ กลายเป็นเรื่องที่อะไรฮะ ที่เป็นการ เวลาพระสงฆ์ทำสังฆกรรมเช่น อุปสมบท สวดพระฟังสวดพระปฏิโมกข์ ก็จะกลายเป็นว่าจะต้องปิด อุโบสถหรือกั้นเขตแดน บางกรณีเอ่อฆราวาสเข้าได้ แต่เข้ามากันเยอะๆนะสิเพราะว่าความ ศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์ ก็จะกลายเป็นอุปสรรคทั้ง พุทธศาสนิกชนหรือคนทั้งหลาย เป็นอุปสรรคสำหรับพระสงฆ์ มันก็กลายเป็นอุปสรรคทั้งสองทั้งสองฝ่าย และบางประการก็คือว่าถ้าพระสงฆ์เข้ามาในเขตในขณะทำสังฆกรรม เขาเรียกว่าเขตพัทธสีมาโดยเขาเรียกไม่ดูตามมาตาเรือ ก็จะกลายเป็นเสียสังฆกรรมไป อย่างนี้ก็ถือว่า พระคู่บ้านคู่เมืองจะต้องอยู่ที่ พระวิหาร วิหารนี่ประการหนึ่งก็คือว่า หลังนั้นเก่าแก่แล้ว คับแคบลงแล้ว เออทรุดโทรมลง จากบูรณะก็ยาก แล้วก็ร้อยปีขึ้นไปก็ถือว่าเป็น โบราณสถานตามกฎหมาย ทำอะไรยาก พอขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานนี่มันทำอะไรยากมาก จับอะไรก็ผิด แต่บางทีพระก็ผิดคือคิดว่าของใหม่ดีกว่าของเก่า เอาสีโจดจาดเข้าว่ากว่าจะเก่านี่อายุมัน ใช้เวลานะท่านนะ ใช้เวลาเพื่อเป็นประวัติศาสตร์ของวัดนั้น ถ้าอย่างนี้ กรมศิลปากรก็ขึ้นทะเบียน แม้กระทั่งบ้านคนนะ แม้กระทั่งศาลากลางจังหวัด อย่าประมาทไม่ใช่ว่าเราทำได้เอง ต้องขออนุญาตเขาบอกร้อยปีหรือยังถ้าร้อยปีไม่ได้ คราวนี้เมื่อไม่สะดวกหรือเกรงว่าจะเป็นภัย ก็จะสร้างอุโบสถหลังใหม่ขึ้นมาแทน แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่อัญเชิญพระประธานมา การถอนพระประธานจากที่นี่เป็นเรื่องใหญ่นะ ก็มันจะสร้างพระประธานที่ องค์ใหม่ขึ้นมา แล้วก็เป็นศูนย์รวมใจของคน คือให้คนได้มีโอกาสร่วมด้วยโดยการเขียนแผ่นทอง จะไปสร้างเดียวๆนี่คนไม่ค่อยชอบ ให้เราเข้าใจตามนี้ทุกคนต้องมีส่วนร่วม มีแรงจิตอธิษฐานจึงให้เขียน เขาเรียกดวงญาณประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน สามดวงโยมก็อธิษฐานเอา แล้วก็ บริจาคให้แก่วัด ส่วนอักขระเลขยันต์ตามตำรา ก็ต้องเขียนให้เต็มตำรา เพราะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะถือว่าพระรัตนตรัยเป็นสิ่งที่มีคุณค่าก็จริง แต่เป็นแก้วเนรมิต พระพุทธ เป็นแก้วเนรมิตบันดาลได้ ถามว่าอานุภาพพระพุทธบันดาลอย่างไรก็ท่านก็สัมผัสด้วยตนเองแล้ว ทุกคนก็เป็นลูกพระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละ นับตั้งแต่อยากได้มาอยากได้ได้ลูกเกิดก็ไปไหว้พระ พอตั้งครรภ์ก็ไปไหว้พระ กลัวว่าครรภ์จะหลุด ต้องให้มีปฏิสนธิก็ไปไหว้พระตั้งแต่นั้นมาทั้งคนที่จะเป็นพ่อเป็นแม่ก็ไหว้พระปู่ย่าตายายไหว้พระ เกิดมาแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์กันตลอด นี่เขาเรียกว่าลูกพระต้องจำไว้ลูกพระ แล้วพระนี่ก็เป็นพระแก้วเนรมิต บันดาล ให้ทุกประการตาม บุญวาสนาและตามกาลโอกาส นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของพระรัตนตรัย ดังนั้นการสร้างอุโบสถหลังใหม่ก็จำเป็นแต่ว่า จะถอนอุโบสถนี่ เจ้าอาวาส คณะกรรมการวัดต้องคณะกรรมการวัดต้องคิดเยอะๆนะ เขาเรียกปูมของวัด ก่อนจะสร้างวัดวัดหนึ่งเนี่ย เขาจะมีปูมของวัดเขาเรียกแผนภูมิ ตรงนั้นไม่ดีตรงนี้ไม่ดีตรงนั้นไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ จะทำเอาโดยภาระการไม่ได้ แล้วก็จะกลายเป็น อาถรรพ์ มีหลายวัดที่อาตมาต้องไปแนะนำแก้อาถรรพ์ให้ มันอาถรรพ์จริงๆท่านตายก็เยอะ สมภารตายก็เยอะทายกตายก็เยอะ แต่เมื่อจะสร้างอุโบสถหลังใหม่จะต้องถอนสีมา แล้วก็สีมานั้นก็จะต้องเป็นรากฐาน จะย้ายใบพัทธสีมามาไหม จะขุดลูกนิมิตมาไหม อันนี้ ต้องปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดปรึกษา ศิลปากร เขตเขามีศิลปากรเขต แล้วก็เรื่องพิธีกรรมมีความสำคัญเรื่องสังฆกรรมก็มีความสำคัญที่มาเกี่ยวข้อง พอเสร็จแล้วก็ ถึงจะ ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปหรือตามกฎมหาสมาคมหรือตามกฎของคณะสงฆ์ต่อไป เอาที่อยู่ของพระธรรมคือศาลาการประเรียนเป็นที่เทศ ที่เรียนหนังสือปริญญาคือปริญญา รอบรู้ ดังนั้นจึงมีธรรมาสน์ มีคัมภีร์สำคัญสำคัญ สรรพศาสตร์ทั้งหลายก็อยู่ที่ศาลาการประเรียน ก็มักจะนิยมสร้างตู้เขาเรียกตู้พระธรรมเอาไว้ ตู้พระธรรมก็มีตู้ใหญ่ สำหรับเก็บพระธรรมคัมภีร์ ต่อมาก็จะมีตู้ สรรพศาสตร์เรียกสรรพศาสตร์ ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนเรื่องดวงดาวเรื่องยาเรื่องอะไรเนี่ย มีหมดเลยท่าน จากนั้นก็ ให้มามีการเรียนหนังสือกันของพระเณรหรือสมัยก่อนก็ของ ของเยาวชน ผู้ต้องการเรียนรู้โดยมีพระเป็นผู้สอน จึงเรียกว่าศาลาการประเรียน ก็มีธรรมาสน์เป็นสัญลักษณ์ ส่วนเขตกุฏิสงฆ์ก็เป็นอีกเขตหนึ่ง ซึ่งสังเกตง่ายๆเขตกุฏิสงฆ์จักไม่มีช่อฟ้า ช่อฟ้านี่อนุญาตเฉพาะ วิหารอุโบสถ ศาลาการประเรียนสุกุฏิสงฆ์นี่ไม่ได้ไปขึ้นช่อฟ้าไม่ได้นะ บางวัดอุตริ ไปทำช่อฟ้าที่กุฏิเจ้าวาดไม่ได้ เขาถือกัน เมื่อเขาถือกันเขาต้องรู้แล้วมันเป็นสัญลักษณ์นะท่าน ดังนั้นต้องศึกษาให้ครบถ้วน ที่ปรารภกับท่านทั้งหลายก็เป็นความรู้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยซึ่งท่านทั้งหลายอาจจะสามารถ หาความรู้ได้มากกว่านี้ แต่นี่เป็นความรู้ขั้นพื้นฐาน เราต้องบวงสรวงให้ดีนะ บวงสรวงให้ดีบอกเราเทวดาอารักษ์บรรพชน บางทีเราทำดีแล้วเขาไม่ยอม เขาไม่ยอมแล้วเครื่องบวงสรวงก็จำเป็นต้องมี เราต้องทำพิธีทัศนานุปทานขอขมาลาโทษกัน ไม่ใช่ว่าเราอยู่ดีๆเราจะไปทำอ่ะอยากจะทำความดีทำความดีได้ไม่ทุกที่ทำความดีบางที่ ต้องขออนุญาต เพราะมันมากมายหลายชีวิตหลายจิตวิญญาณ นี่คือสิ่งที่เป็นความรู้ขั้นพื้นฐานทั้งนี้ เพื่อนำท่านทั้งหลาย มาสู่คำถามคำหนึ่ง คือมีโยมท่านหนึ่ง เอ่อ ชื่อวสนานามสกุลทรงสัง อาตมามารู้จักทีหลังก็เห็นมาสวดมนต์ที่วัดสุทัศน์สมัยก่อนนู้น ก็เดินปฏิสถานกันไปเดิน อะไร ผ่านๆกันไปก็ไม่ได้คุยเป็นล่ำเป็นสันอะไรหรอก ก็สวดมนต์เป็นเกณฑ์ ถามว่าทำไมจึงไม่ทำความสนิทชิดเชื้อกับโยมนัก ก็บอกกับโยมว่าเมื่อเสร็จ เมื่อกิจของเราเสร็จแล้วสวดมนต์ไหว้พระทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จากการโทรศัพท์มีแต่อย่าโทรพร่ำเพรื่อ อาตมาก็จะไม่โทรไปคุยกับโยมถ้าโยมไม่โทรมาหรือถ้าห่วงใยก็โทรไป เราต้องขอกล่าวเตือนพระสงฆ์ทั้งหลายว่า จะโทรหาใครสักคนหนึ่งนี่ดูเวล่ำเวลาหน่อย กาลัญญุตา ดูเวล่ำเวลาหน่อย เช้านักโทรไปหาเขาเนี่ย เขาเป็นโยมผู้หญิงเขาก็มี หนึ่งผู้หญิงเข้าห้องน้ำใช้เวลามากกว่าผู้ชาย การแต่งเนื้อแต่งตัวใช้เวลามาก เอาถ้ามีครอบครัวลูกเต้าเขาล่ะจะแต่งเนื้อแต่งตัวลูกจะหาอาหารให้กินพระโทรมาแต่เช้าซะแล้วสิ อารมณ์เสียนะ เหมือนพระสงฆ์กำลังฉันภัตตาหารอย่างเงี้ยโยมโทรมาเนี่ย โยมไม่ดูเวลาบ้างเหรอพระท่านฉันภัตตาหารเนี่ย ต้องดูเวลาด้วยนะกาลัญญุตา แล้วควรจะโทรเวลาไหน เดี๋ยวนี้ก็ทิ้งไลน์ไว้สิ ขออนุญาตกันโทร ดูเวลาด้วยเอาเขาไปทำงานอยู่ในรถ เออเราก็ต้องรู้ฐานะเขาด้วยว่าเขาขับรถเองหรือเขามีคนขับรถ เวลานี้ลูกจะไปโรงเรียนต้องไปส่งลูก เอาเข้าที่ทำงานจะเริ่มทำงานเอาพระโทรไปแล้ว ไม่รู้จักเวล่ำเวลาไม่ได้ เป็นที่รังเกียจ เอาเย็น เวลาไหนจะโทร เขาต้องไปรับรับลูกเขา ต้องเลิกจากงานอยู่บนรถเมล์บ้างอยู่รถโดยสารประจำทางบ้าง คิดเยอะๆนะพระสงฆ์เรา แม้แต่ญาติโยมก็คิดเยอะๆไม่ใช่เขาเรียกบุมบามโทรไป แล้วโทรไม่ติดก็ซ้ำๆๆๆอันนี้ไม่ใช่บุมบามนะเขาเรียกตะบี้ตะบันโทรน่ารำคาญ เย็นเขาจะกินข้าวกัน เขาต้องหาอาหารให้สามีทำกับข้าวกับปลา โทรซะแล้ว กลางคืน ควรจะกี่ทุ่ม เรามีธุระ เขาจะเอาลูกเข้านอนเขาจะพลอดรักกันเรารู้ไหม เราไม่รู้เลยนะ เพราะฉะนั้นอย่าบุ่มบาม ดูตาม้าตาเรือดูเวลาเวลากันซะด้วย เนื้อไม่ได้หรอกอาตมาถือ ถ้าเขามีคู่ครองอายุเกิดกว่าอาตมา หรือเสมอกันหรืออ่อนกว่า ถ้าเขามีธุระโทรมา ถามว่านี่อยู่บ้านใช่ไหมอยู่บ้านหรืออยู่ไหนอยู่บ้าน สามีอยู่ไหม อยู่งั้นขอคุยหน่อยเปิดเสียง บอกภรรยาคุณโทรมาหา มาหาฉัน ไม่รู้มีธุระอะไรนะ จะอนุญาตให้คุยไหมเนี่ยคุยกันต่อหน้าเนี่ยโอ้ไม่เป็นไรท่านเจ้าคุณเขาอาจจะมีธุระอะไรก็ได้ แน่นะ ถ้าแน่ใจเราก็โทร แล้วก็กล่าวตักเตือนฝ่ายผู้หญิงว่าอย่าพร่ำเพรื่อนะ คนเราบ่อยๆมันคิดนะ มันคิดเยอะ บ่อยไม่ได้บ่อยไม่ดี ก็จะขออนุญาตอย่างนี้ทุกครั้งไป แล้วบางทีก็ทิ้งไลน์ไปว่ามีธุระจะให้โทรมาเวลาไหน ไลน์มาบอกด้วยก็ไลน์เขาทำให้สำหรับการติดต่อกันนี้ แต่นี่ก็ได้กล่าวว่าอาตมาไม่ค่อยทำความคุ้นกับใครที่บอกว่าโอ้ท่านเจ้าคุณออกทีวี โยมคงเยอะโยมรวยๆคงเยอะไม่มีท่านไม่มี ไม่มีคนร่ำคนรวยสำหรับอาตมาแล้วคนเสมอเสมอกัน ไม่มีรูปคนรวยมาติด ถ้าติดไปก็หมายความว่า อยู่ในงานของเขา แต่บอกพระว่า บางเรื่องที่อนุโมทนาไปเนี่ย เราก็ลงลายอนุโมทนาให้เขาไป อันนั้นจำเป็น เป็นการประกาศเกียรติคุณของของเขาแต่ขออนุญาตเขาก่อนนะ บางเรื่องถ้าเขาไม่อนุญาตอย่าไปเอารูปเขาขึ้น เราเขียนข้อความก็ต้องสระสรวย แล้วคนเขาคิด คนมันคิดเยอะ วันปกติมันก็ไม่ค่อยได้คิดอะไรท่านแต่วัน บางวันเขากลับมาทวนหวนคิด ก็กล่าวเตือนพระสงฆ์ไปก็ ปรารภถึงโยมทั้งหลายที่มาสุทัศน์ว่าอาตมาก็รู้จัก รู้จักหน้าแล้วก็ไม่ค่อยรู้จักชื่อหรอก นี่บันทึกรายการนี้ยังต้องถามเจ้าหน้าที่ว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไร เพราะโยมเขา ถามมา ว่าท่าน แม่ สั่งไว้ว่าสร้างโบสถ์วัดสุทัศนาราม อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีให้เสร็จนะลูกนะ สร้างให้เสร็จถึงแม่ตายไปแล้วก็สร้างให้เสร็จ วัดสุทัศนารามที่ท่านทั้งหลายเห็นเห็นอยู่เนี่ย เป็นวัดกลางทุ่ง ท่านเจ้าอาวาสรูปเดิมสมเด็จพุทธโฆษาจารย์ วีรพัฒจารีท่านก็คิดการไกล แต่มันไกลโพ้นน่ะ ว่าจะขยายสำนักเรียนสุทัศน์ก็เรียนท่านในเบื้องต้นว่า ต่อไปพระเณรจะน้อยลงนะครับ พระราชบัญญัติการศึกษา บังคับให้เด็กจบม สาม ก็เกิดขึ้น เด็กจบม สาม แล้วเขาจะมาเรียนแบบ เราดั้งเดิมก็ไม่ได้ นี่คือเหตุผลแรกเหตุผลที่สองจะส่งใครไปอยู่ ที่นายโยมเขารวมตัวกันซื้ออยู่แล้วแล้วก็เป็นที่ <coughs> ของพ่อของพ่อหรือของปู่คุณรัศนาทรงสังเนี่ย คุณรัศนาทรงสัง โยมเขาเป็นคน อำเภอเสนามารู้จักกันทีหลัง แล้วก็อยู่แถวแถวบางนมโค ก็อำเภอเดียวกับ บ้านอาตมา แต่ไม่รู้จักกันมาแต่เดิม ก็เล่าให้ฟัง เมื่อ ท่านเจ้าว่าท่านหาที่ได้ก็บอกว่าโดยปกติเนี่ยนะฮะ วัดมันจะเกิดขึ้นของชาวบ้านแถวนั้น เราไปสร้างโครมลงไปเนี่ย วัดใกล้ๆมีไหม ถ้ามีนี่ไปแย่งโยมเขาหรือเปล่า วัดมันเกิดขึ้นได้วัดเหนือวัดใต้ก็มี วัดนอกวัดในก็มี มันเกิดจากชุมชนมากขึ้นก็ได้ เกิดจากการทะเลาะกันก็ได้ ทะเลาะกันแล้ว เกิดอยากจะทำเกิดจากการอยากจะทำบุญก็ได้ เกิดจากคมนาคมในการข้ามแม่น้ำไม่สะดวกก็ได้ใช่ไหมน้ำเจ้าพระยา มันใหญ่ไป ก็จะอยากเอาหน้าเอาตาก็มี คุณก็เป็นเศรษฐีฉันก็เป็นเศรษฐีคุณสร้างวัดได้ฉันก็สร้างวัดได้ วัดมันเกิดขึ้นหลายอย่างนะครับก็กราบเรียน แล้วอยู่กลางทุ่งจะขบฉันกันอย่างไร จะขนพระเณรไปอย่างไร มันต้องมีเงินเดือนเนี่ยฮะ ก็บอกเอาตั้งเงินเดือนพระที่ไปสอนหนังสือไป เรารถโดยสารล่ะทำไง อาตมาไปเองเนี่ยยังโอ้ แค่กรุงเทพไปอำเภอเมืองนี่ก็แย่อยู่แล้ว แต่ว่าเขาลงมติกันสร้างแล้ว เราบอกว่า ต้องขออนุญาตเจ้าหน้าตำบลอำเภอจังหวัดท่านก่อนนะไปปรึกษาก่อนนะ แล้วชุมชนจะส่งพระไปอยู่เนี่ย มันมีพระบ้านเราบ้านเขานะครับพระภาคนั้นกับพระภาคนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ สำหรับการที่จะทำวัดวัดหนึ่ง สุดท้ายก็ ก็พระหนุ่มๆก็ ย้ายไปบ้างศึกหาราเพศไปบ้าง ก็ต้องหาพระมาอยู่ แต่ปัญหาก็คือว่ายังไม่มีอุโบสถ แล้วโยมก็ ปรารถนาจะ บำทนุบำรุงวัดในฐานะที่เป็นที่ของบรรพชน ขายสร้างวัดราคาถูกๆรวมๆตัวกัน ต่อมาก็บริจาคที่เพิ่ม ที่ใหญ่มาก ไปดูแล้วที่ที่ใหญ่มาก แต่เวลาบิณฑบาตไปบิณตรงไหนล่ะ นี่คือปัญหา ดังนั้นใครจะสร้างวัดคิดเยอะๆเมื่อคิดเยอะแล้ว ต้องไตร่ตรองให้ดี ดังเหตุผลที่ได้กล่าวแล้ว เมื่อรู้จักโยมแล้วโยมก็ปรารภท่าน คุณแม่ไม่สบาย อยากจะเทศที่บ้าน ท่านไปเทศหน่อยได้ไหม ที่สุพรรณบุรีบอกเอาสิ ก็เทศให้แม่ฟังแม่ติดเตียง ก็คนรักแม่เราก็คนรักแม่เขาก็คนรักแม่ ก็ไปเทศท่านผู้ชมก็อาจจะเคยชมแต่มาก็ไปสวดข้างเตียงนะ ให้ลูกมาบูชาข้างเตียงด้วย สวดให้ด้วย บอกโยมไม่ต้องประนมมือหรอก เอามือลงเถอะแต่คนเคารพพระน่ะ อ่ะพอต่อมาไม่นานก็ถึงแก่กรรม ถึงแก่กรรมก็อาตมาก็ไปเป็นเจ้าภาพฮะ ประเทศด้วย แต่เจ้าภาพมาอยู่ในวันประเทศ ต่อมาก็ฌาปนกิจศพ ต่อมาก็นึกถึงความรักแม่รักพ่อ ก็เลยสร้างเจดีย์เขาเรียกสถูป โบราณเขาเรียกอนุสาวรีย์สร้างมันที่ที่ ที่ที่บ้านพ่อบ้านแม่แล้วตัวเองซื้อที่ขยาย ก็จะพิธีมีเทศมีสวดมีเรื่องกงมีลิเกอะไรก็ว่ากันไป มันก็ได้บุญเท่านั้นแหละ ก็มีพระไปเทศ โอ้อาตมาก็ถ้าไปนั่งกอบกระดูกท่าน นะเพื่อบรรจุ จากนั้นมาก็คุยกันเรื่องคำสั่งแม่ ว่าแม่สั่งไว้ว่า ให้ทำบุตรให้เสร็จถึงแม่จะตายไปแล้วมันไม่ใช่เงินสองเงินนะท่านนะ โบสถ์หลังหนึ่งเนี่ย เขาเรียกโรงอุโบสถหลังหนึ่งไม่ใช่เงินสองเงิน กว่าจะเสร็จกว่าจะเอ่อเอ่อผูกพัทธสีมาตัดลูกนิมิต ไม่ใช่เงินสองเงินเลยเศรษฐียังไม่ไม่กล้าทำเลย แต่คำสั่งแม่แต่มีคำถามคำหนึ่งว่า โบสถ์คืออะไรกันแน่ท่าน พัทธสีมาลูกนิมิตคืออะไรกันแน่ อันนี้นั่นแหละท่านผู้ชมทั้งหลาย จะได้เป็นความรู้ ถ้าอานิสงส์อานิสงส์ท่านก็ไปเปิดดูเอาเอง แต่อาตมายืนหยัดยืนยันว่า เออความรักที่ลูกมีต่อแม่ความกตัญญูกตเวที ต้องทำตามคำสั่งแม่ซึ่งจะคุยกับท่านทั้งหลาย ในตอนต่อไป รัตนตยานุภาเวนะขออำนาจพระปกป้องน้องพี่ ทุกโศกโรคภัยอย่าได้ราวีให้ทุกท่านมีอายุยืนนานยึดมั่นหลักธรรมองค์สัมพุทธา ทานศีลภาวนายึดเป็นแก่นสารให้ทุกท่านนิยมมรรคผลนิพพานมีสุขสำราญทุกท่านเทอญ
เริ่มแรกเลยก่อนทำไมถึงถวายที่วัด เรามีที่อยู่ที่สุพรรณน่ะเดี๋ยวเราถวายสี่ไร่เลยทีแรกมันเป็นนา แล้วแล้วทีนี้เราก็เลยบอกหลวงพ่อ ขอให้เรามีเงินสร้างโบสถ์เนาะใช่ไหม มันก็เป็นที่อย่างนี้ที่เห็นเนี่ยนะแล้วก็บอกหลวงพ่อขอให้เรามีเงินสร้างโบสถ์เดี๋ยวถ้าวันไหนสร้างโบสถ์แล้วก็บอกทางวัดว่าวันไหนสร้างโบสถ์เดี๋ยวเราจะช่วยล้านหนึ่ง ที่มาที่ไป ล้านหนึ่ง แล้วก็เอาเงินมาถวายแล้ว ทีนี้ หลวงพ่อเขาเสียเนาะเจ้าวาดเขาเสียใช่ไหมเราก็ไปงานศพเขาไปเผาอะไปเผาอะในเมนวัดอะไรเทพสุรินทร์อะ เข้าไปในเมนได้ตั้งนานเนาะ เบียดกันเข้าไปดันเข้าไปแล้วก็เข้าไปถึงก็บอกหลวงพ่อจะประคุณยังไงไงนะ ฉันก็จะไม่ทิ้งโบสถ์หลวงพ่อไงไงให้เรา งานเราขายดีๆเอาถูกไหม ขอให้มีคนมาจ้างเราทำงาน เราก็จะสร้างโบสถ์ ทีนี้ ก็ต้องไปไปปรึกษากับลูกเออ แบบว่าเออเนี่ยแม่จะ บุญอันหนึ่งก็ให้ลูก อันหนึ่งก็ไว้ใช้ อันหนึ่งก็ ทำบุญ พ่อพ่อแม่ฉันก่อนจะตายก็พูดว่าไงหรือเปล่า เขาเรียกฉันเลยว่ามึงอย่าทิ้งโบสถ์นะมึงอย่าทิ้งโบสถ์นะฉันถามแม่อะไรแปลว่าอะไรมึงอย่าทิ้งโบสถ์มึงอย่าทิ้งมันให้เราสร้างให้เสร็จเขาเขาบอกว่ามึงอย่าทิ้งโบสถ์นะเราก็ฟังไม่เข้าใจไงว่าจะทิ้งโบสถ์เราก็เลยถามให้ชัดเจนเลยว่าแปลว่าอะไรแม่เขาบอกมึงสร้างให้เสร็จพูดอย่างนี้แล้วบอกแม่แล้วจะไปบอกใครเขามาทำบุญเนี่ยบอกยากจะตายดีใจตื่นเต้นภูมิใจว่าสำเร็จดีใจว่าไม่มันมันเป็นสิ่งล้ำค่าเนาะ นะ ตอนนี้เราร้อยเปอร์เซ็นต์เลยสาธุสวยมากเลย โอ้โหทีนี้ลูกหลานเลยจะต้องเจริญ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  เราเราไม่ได้คิดอะไรนะคิดว่า ให้ลูกหลานเราเจริญก็พอใจแล้ว
คุณผู้ชมคะ การร่วมกันสร้างบุญใหญ่เกิดขึ้นได้ด้วยความสามัคคีธรรม ความตั้งใจมุ่งมั่น และแรงศรัทธา เมื่อความตั้งใจสำเร็จผลนะคะ อานิสงส์ผลบุญนั้นก็จะเกิดขึ้นกับทุกคนค่ะ เวลาของรายการธรรมรสธรรมรัตน์หมดลงแล้วค่ะ ดิฉันสิริสวัสดิ์ภัยเอ็มศิลป์และทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ